เมื่อกระแสวัตถุนิยม บริโภคนิยม และพฤติกรรมการบริโภค คืบคลานเข้ามายังสถาบันแห่งนี้ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป
ฉัน มีเพื่อนสาวสองคน คนแรกชื่อนางคิตตี้ นางมีชื่อจริงว่าสมคิด นางเป็นสาวมั่น เก่ง รักโลก ฉันว่านางสวยนะ แต่นางสวยไม่เสร็จ คนต่อมา หมวยเล็ก หล่อนเป็นลูกครึ่งไทยจีน ไต้หวันฮ่องกง ญี่ปุ่นมาเล โอ้ย เยอะแยะ หล่อนสวย มีเสน่ห์ แต่บ้านจนน่ะ ส่วนฉัน ยาย่า ฉันเป็นสาวสวย หน้าฉันก็โอนะ ฐานะที่บ้านรวยเลยแหละ รวยมาก แต่ฉันมีนิสัยติดตัวอย่างหนึ่ง ฉันชอบกิน ชอบกิน ชอบกิน เพื่อนๆชอบเรียกพวกเราว่า แก๊งปลาหมอสี
สวยด้วยฉันจะบอกเลยมีนี่ด้วยนะเนี่ยเห็นไหมฉันรู้อีกแล้วว่าคืออะไร มีเห็นไหมล่ะเลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนไปเลื่อนมาเซลฟี่เซลฟี่เร็ว เซลฟี่เซลฟี่ อุ้ยใช้ไม่เป็นอ่ะขอยืมมา ใส่ก็ไม่เป็น สุดท้าย หมวยเล็ก ญาญ่า และคิตตี้ ต้องพบกับจุดจบของชีวิตที่ไม่สวยงามเท่าไหร่นัก เพราะการหลงระเริงในวัตถุนิยม บริโภคนิยม และพฤติกรรมการบริโภค แล้วคุณล่ะ ทุกวันนี้เป็นเฉกเช่นพวกเขาทั้งสามคนหรือเปล่า